วันนี้นะคะก็เป็นวันพฤหัสบดีที่เจ็ดตอนตีสี่ยี่สิบห้านะคะ แล้วก็กำลังจะกลับไทยแล้ว จะไปสนามบิน อันนี้คือแอนนาเพื่อนมานอนที่บ้าน แล้วก็เคเดน แล้วก็โนอาเอมมาอยู่โอ้ that's mom เอมมาอยู่อยู่ในอยู่ในห้องนอนนะคะ แล้วเจอกันตอนถึงสนามบินค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้นะคะเราก็ถึงสนามบินแล้ว เอ่อ สนามบินเวโก้ สนามบินเวโก้แล้ว แล้วก็ เออ อันนั้นก็คือโนอากับเคเดนก็มาส่ง แล้วก็ host จะตามมา มันก็เข้าไปเช็คอินก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ตีห้าแล้วเครื่องออก เครื่องเครื่องขึ้นเครื่องหกโมงอย่าหาทำ ตอนนี้นะคะก็เช็คอินเสร็จแล้ว กับ host mom host dad เอมมาเคเดนแอนนาโนอาจะขึ้นเครื่องในอีก เราจะขึ้นเครื่องในอีกสามสิบนาที ตอนนี้ five five eighteen ตอนนี้นะคะก็อยู่บนเครื่องบินแล้ว ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงไหมคือยังไม่ได้ใส่ AirPods อะนั่งคนเดียวนั่งคนเดียว ก็คือเป็นการ
Good morning and welcome aboard American Airlines flight to Dallas Fort Worth, operated as American Eagle.
เดิน ทางคนเดียว
As we are getting settled, please place your personal items in an overhead compartment or under the seat in front of you.
แต่เราค่อยพูดใหม่ละกัน
Small
ถึงดัลลัสแล้วนะคะ ถึงตอนเจ็ดโมงสิบนาที จริงๆแบบมันจะถึงตอนเจ็ดโมงสามสิบทุกอย่างนั่นแหละเราจะไป Terminal D ตรงนี้อยู่ที่ Terminal D แล้วนะคะ ก็คือตอนเนี้ยเอ่อใน flight มันขึ้นว่า D สามสิบ ก็คือว่าบัตรใช้งานไม่ได้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะทุกคน แล้วเราก็ ตอนนี้ก็คืออยู่ดัลลัสใช่ไหม อยู่สนามบินดัลลัส ก็คือไม่มีตังค์สด
Passenger Cottrell party of.
ก็คือไม่มีเงินสด แล้วบัตรก็รูดไม่ได้ กดไม่ได้ด้วย กดออกมาจาก เอ ที เอ็ม ไม่ได้ หิวข้าวมาก ตอนนี้เจ็ดโมง ไฟอีกทีสิบเอ็ดโมงห้าสิบห้า อีกห้าชั่วโมง แต่ไม่กินข้าว พอขึ้นเครื่อง เขาก็ยังไม่แจกข้าวนะ ทำไงดีวะ เพิ่งมาใช้ไม่ได้ตอนที่สุดท้าย Oh my god คือแบบเพิ่งมาใช้ไม่ได้เมื่อวานก่อนจะกลับไทยหนึ่งวันขอบคุณ
Ladies and gentlemen, your boarding card reads group number four.
หิวข้าวหมีของเรา emotional support bear นี่คือไปเออไปทำกับเพื่อนมาไป build a bear ก่อนกลับไทย She's not focused. It's focused right now. นี่นะคะก็นั่งรอค่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยดูดูดูนี่นะคะเราก็จะไป boarding pass ใหม่กัน อยู่ข้างหลังตรงโน้น ดี สามสิบ เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงครึ่งและก็น่าจะไม่เป็น terminal อะไรมั้งโอเคค่ะทุกคนดูไปเอาก่อนเจอกัน ตอนนี้นะคะก็มารอเข้าห้องน้ำไปเอา boarding pass มาแล้วได้สองใบ ตรง ก็คนเข้าห้องน้ำคนต่อคิวเยอะมาก ก็คือตอนนี้นะคะ อยู่ในห้องน้ำคือตอนนี้รอมาได้ประมาณสามชั่วโมงแล้ว ยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เช้าจนจะสิบโมงเช้าแล้วนะคะ แล้วก็เพิ่งไปกด ไม่มีอะไรทำอ่ะ คือไม่รู้ว่าตรงที่นั่งของเราที่อยู่บนเครื่องจากญี่ปุ่นไปไทยอ่ะ ไม่รู้ว่าจะได้นั่งข้างหน้าต่างไหมคือคือแบบอยากถ่ายอยู่บนเครื่องบินแต่ก็เกรงใจคนข้างๆอ่ะถ้าเกิดเราถ่ายมาน้อยก็แปลว่าเรามีคนนั่งข้างนะคะก็กำลังจะขึ้นเครื่องแล้วนะคะ มาแล้วกำลังเดินขึ้นเครื่องแล้วที่นั่งยี่สิบสามก็คือเราได้เป็นกรุ๊ปใหม่เป็นกรุ๊ปที่เจ็ดนะคะอันก่อนเขาออกให้ใหม่นี่ตอนนี้อยู่ในห้องน้ำนะคะตอนนี้เอ่อบ่ายสามกว่าแล้ว ก็เหมือนเหมือนจะออกจากอเมริกา เหมือนใกล้จะออกจากอเมริกาแล้วอยู่แถวแถบแคลิฟอร์เนียตอนนี้ แล้วก็เหนื่อยมากปวดตัวเวอร์คือเขาอะนั่งตรงกลางเว้ยตอนนี้นะคะ ก็อยู่บนเครื่องบินได้หกชั่วโมงแล้วคือแบบอยู่บนเครื่องมาหกชั่วโมงแล้ว แล้วก็คิดถึงคิดถึงคิดถึงอเมริกา ถึงญี่ปุ่นแล้วนะคะ ก็คือแบบว่า เหนื่อยมาก สิบสาม เกือบ สิบสี่ ชั่วโมง แล้วแบบตอนเครื่อง landing อะ จะอ้วกแบบจะ pass out ไปเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ไปหา หา gate หาตรวจอะไรก่อน แล้วเจอกันค่ะ International Transfer ไปตรงนี้นะครับ หลังจากตรวจกระเป๋านะคะ แล้วก็มาดูอันนี้ เจ แอล เจ็ดศูนย์เจ็ด ยังไง ทุ่มห้าสิบหรอ ถามจริง เครื่อง delay นะคะ delay ถึงหนึ่งทุ่มห้าสิบ ขึ้นบันไดเลื่อนไปข้างบนกันนะครับ ร้อนมาก เออ แล้วดูแต่งตัวดิ อืม Hermès Chanel Prada เต็มเลย gate เปลี่ยนเวลาเปลี่ยน เวลาตอนแรกหกโมงครึ่ง ทีนี้เปลี่ยนไปถึงหนึ่งทุ่มห้าสิบ แล้วเราก็กำลังจะเดินไปนะคะ ก็คือเปลี่ยนชุดละ ขนาดเปลี่ยนแล้วยังร้อนเลยทำไมมันร้อนจังวะ โอเคครับ เอาจริงอยากกินขนมมากเลยอะ แต่ก็ไม่รู้ว่าตังค์จะใช้ได้ไหมอะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็มานั่งรออยู่หน้า gate แล้ว gate เราจริงๆมัน gate หกสิบสามนะ แต่ว่ามาแอบนั่งหกสิบเอ็ด แฮะ เพราะว่าขึ้นเครื่องอีกทีก็ตี เอ้ย ไม่ใช่ตี เกือบสองทุ่ม ตอนนี้นะคะ ก็กำลังเดินไป gate หกสิบสามแล้ว ก็คือมืดแล้ว คือแบบเหนื่อยมาก แล้วแบบตาคือแบบจะหลับ หกสิบสามใช่ไหม ใช่ หกสิบสาม หกสิบสามอยู่ตรงโน้น สุดทางเลย ก็ไม่รู้ว่าจะได้นั่งตรงไหนอีก โอ้ยผมแย่มากอะคือสภาพ ก็กำลังจะขึ้นเครื่องแล้วนะคะ ผ่านเข้ามาแล้ว Economy ตอนนี้นะคะก็ใกล้จะถึงไทยแล้ว แล้วก็คือเหนื่อยมากง่วงมาก เจอกันที่ไทย ถึงไทยแล้ว คือเขาอะไม่ได้ยินอะไรเลยเว้ย ได้ยินแต่เสียงตัวเอง แล้วก็คือพยายาม พยายามเชื่อมเน็ต ก็เชื่อมไม่ได้ จะบอกพ่อกับแม่ยังไงเนี่ยว่าถึงไทยแล้วอะ ตรวจคนเข้าเมือง เราเจอแล้วค่ะ แล้วกระเป๋าที่สิบแปด สภาพ ได้มาหนึ่งอันแล้วนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอันตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปหาของกินนะคะ อยากกินอาหารไทยมากแต่มันปิดแล้ว เมื่อกี้นะคะก็ไปเข้าห้องน้ำมา <coughs> ไปดัดขนตามา <laughs> มันรู้สึกว่าตัวเองโทรมมาก ก็แบบเออแต่ขนตามาแล้ว นั่งอยู่ตรง นี้ เหงาเงาเงา มันเงียบเหงามากเลยอะแบบ เงียบ เราจะมาเล่าความรู้สึกตอนที่ขึ้นเครื่องจาก ญี่ปุ่นมาไทย ตอนที่ขึ้นเครื่องจากญี่ปุ่นมาไทยอะคือแบบ แอร์โฮสเตสญี่ปุ่นสวยมาก เครื่องมัน landing คือเขาบอกว่าสภาพอากาศอะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ข้างนอก กรุงเทพฝนตก ตอนที่เครื่อง landing อะ landing ประมาณยี่สิบนาทีได้ หูอื้อหนักมากเว้ยตรงเนี้ย เว้ยผมแย่มาก หูอื้อหนักมากแบบอะไรเข้ามาเจาะในหูอะขนาดตอนเนี้ยยังไม่ค่อยได้ยินเลยเว้ยแบบ มันตันไปหมดเลยฝั่งเนี้ยไม่ได้ยิน เออคือไม่เคย ไม่เคยบินคนเดียว อันนี้คือการบินคนเดียวในชีวิตครั้งแรก One more flight left จากนั้นก็จะถึงบ้านแล้ว อีกนิดเดียวโคตรเก่งเลยกู ไฟล์สุดท้ายของเรา ทันทัน เอ๊ะเช็คอินเปิดแล้ว เดี๋ยว ลืม งง คือในบอร์ดนะมันเขียนว่า A B แล้วก็ D แล้วตอนนี้มานั่งอยู่หน้า A หน้า B ก็ไม่มีเคาน์เตอร์ไหนเปิดสักอัน ก็เลยงง แต่ว่าในบอร์ดมันบอกว่ามันเปิดแล้วนะ แต่มาดูแล้วมันไม่เปิดอะ เช็คอินแล้วได้ ใน gate เอ เก้า แล้วก็ตรวจ เอ่อ ตรวจกระเป๋าอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังจะ ขึ้นไป gate นะคะ gate เอ เก้า ไปอุดรธานี เหนื่อยเวอร์ ก็กำลังจะเดินขึ้นเครื่องไปคือ คือเขาน่าจะให้เดินไปแหละใช่ปะเขาก็เลยมาขึ้นอีกก่อน